หลังจากที่คณะกรรมการนิเทศทำการนิเทศครูในกลุ่มสาระเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการกรอกคะแนนนิเทศลงใน Google Sheet เนี่ยจะมีด้วยกัน สาม ลักษณะดังนี้นะคะ วิธีแรกหัวหน้ากลุ่มสาระเนี่ย ใช้อีเมลของกลุ่มสาระตนเองกรอกคะแนนนะของลูกกลุ่มสาระนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กรรมการกลุ่มสาระและกรรมการวิชาการเนี่ยสามารถใช้อีเมลส่วนตัว at mongfort dot ac dot th เนี่ยกรอกข้อมูลของการนิเทศ ในส่วนที่สามก็คือในส่วนของหัวหน้ากลุ่มสาระที่สลับการนิเทศ ก็สามารถใช้อีเมลส่วนตัว กรอกข้อมูล คู่ที่สลับการนิเทศในกลุ่มสาระ สำหรับวิธีการเข้าสู่ การกรอกคะแนนนะคะ ขั้นแรกสุดก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปล็อกอินนะคะ เป็นอีเมลนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นอีเมลของของตัวเราหรือของกลุ่มสาระ ก็ใส่ password เหมือนกับที่เรา ล็อกอินสำหรับเข้า Google Classroom นะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกตรงส่วนที่มันเป็น ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึง ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดคลิก คลิกที่ชีตนะคะ คลิกที่ชีต แล้วก็ถ้าเกิดมองไม่เห็นนะคะ ก็สามารถค้นหาได้โดยการพิมพ์คำว่า หกสี่ ขีดนิเทศและตามด้วยชื่อกลุ่มสาระนั้นๆ แล้วกด enter จะปรากฏ ชีตของกลุ่มสาระนั้นๆทันที เมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการเปิด ชีตของกลุ่มสาระ นั้นๆ แล้วเราก็กรอกคะแนนในช่อง ให้ตรงกับ ตำแหน่งของกรรมการกลุ่มสาระนั้นๆนะคะ ดังอย่าง กรรมการที่คนแรกก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ คนที่สองเป็นกรรมการกลุ่มสาระ และคนที่สามก็จะเป็นกรรมการจากฝ่ายวิชาการ ในส่วนอื่นนะคะ ก็ไม่ต้องกรอกอะไร เพราะว่า ทางงานจัดการเรียนการสอนได้ใส่สูตร และใส่การคำนวณต่างๆให้เรียบร้อยแล้ว ขอเพียงแต่คณะกรรมการกรอกข้อมูลให้ครบนะ และส่วนสำคัญอีกหนึ่งก็คือ ในกรณีที่ท่านนิเทศได้แค่สองคนนะคะ จำนวนกรรมการก็จะจากสามก็จะเปลี่ยนเป็นสองคนนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อการคำนวณสูตร เพราะฉะนั้นให้ท่านเปลี่ยนจำนวนกรรมการให้ตรงกับที่ท่านไปนิเทศจริงค่ะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ